โอ้ยดวงดาวเต็มฟ้าก็อยู่บ้านช่างสบายใจ monster ก็เกิดเยอะแยะเต็มไปหมดตรงนี้เพิ่ง warp กลับมานะทุกคนก็เลยมีโล่นะครับ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กับ Utopia Origin นะทุกคนเดี๋ยว EP นี้นะครับ เราจะไม่มาคนเดียวนะทุกคน EP นี้เดี๋ยวเราจะเอาน้องมาเล่นด้วยนั่นเองนะได้ยินพี่ปะ ได้ยินไหมเหรอ
ได้ยิน ผมได้ยินพี่ผมแค่ถามว่าพี่ได้ยินผมไหมเพราะว่าตอนนี้ผมไม่อยาก บอกสภาพมือถือผมแม่งแบบ จอแตกเลยจอแตกแบบบึ้มบึ้มอ่ะ
โอ้กากโทรศัพท์จะแตก
เฮ้ยโอ้พี่ผมใช้มา3 ปีรู้ไหมมือถือผมแรม2นะ
<laughs> มาเดี๋ยว EP นี้นะ เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนของกันก่อนนะ แล้วก็ ไปเปิดเสาไปฟาร์มกันก่อน อย่างแรกเลยก็คงจะต้องเลเวล30กันก่อน แล้วก็ ทำกุญแจนะไปเปิดกล่องเหล็ก ไม่ไหว อยากเปิดกล่องเหล็กเหลือเกิน มันจะเก็บของกันด้วยตรงนี้มีธงมีทองมีอะไรทำไว้พอสมควรเดี๋ยวเรา จะเปลี่ยนในนี้กัน เปลี่ยนอาวุธกัน แต่ว่า มันยังใช้ไม่ได้มันต้อง30ไปก่อน ตรงนี้พี่จำได้แล้วว่ามันคนเข้าบ้านอ่ะถ้าเอาเข้าบ้านเสร็จแล้วมันจะเป็นชื่อเขียว <laughs> พี่เอาแกเข้าบ้านตั้งแต่แกมา
ผมเปิดกล่องนี้ไม่ได้พี่ไม่อนุญาต
พี่อนุญาตไปแล้วพี่อนุญาตแล้วไง
ได้อยู่ไม่ขึ้นให้ผมเปิดอ่ะ เฮ้ยเนี่ยอะไรเนี่ยขึ้นแล้วก่อนนี้ไม่ขึ้นแย่จริง
พี่ก็อนุญาตไปแล้วกล่องมาเต็มแล้วมั้งมีคนอื่นใช้อยู่อีกอะไรวะ
มันเปิดผมไม่ได้เกมมันเก่าแล้วก็ต้องทำใจ
เกมไม่เก่าเกมขยะ
ผมลืมวิธีเล่นไปแล้วผมเลยเล่นใหม่
เหมือนกัน <laughs> ตรงนี้ เราน่าจะต้องไปฟาร์มให้30ก่อนนะ เดี๋ยวเอาของออกจากตัวก่อนของรกเหลือเกิน อัปเกรดบ้านจะไปเลยครับโดเนทเข้าไป
ช่องอันไหนเอ่ยต้องนะ โอ้ โดนอีก
โอเค
อะไร
เดี๋ยวตัดไม้กันหน่อยเดี๋ยวเราจะได้เอาไม้มาทำกล่องเพิ่มเติมกันนะ
อ่าบ้านเรามีกล่องป้องกันอีกแค่กี่วันเนี่ย3 วัน น่าจะ2 วัน
ถามจริงมันกันอะไรยังไม่รู้เลย <laughs> จากใจ
น่าจะกันจาก monster แล้วกันจากคนนั่นแหละทรงแล้วพี่ อาจจะมีการบึ้มบ้านกัน
มันจะเป็น PVP นะที่ไอ้แทะบ้านกันได้อะ
ก็ไม่รู้อะ เขาอาจจะมีสักอย่างที่แท้บ้านเราได้
โหมด PVE นี้ไม่รู้จริงๆว่าอะไรจะแทะบ้านได้ ไม่ตัดเข้าไปแกเลเวล30ตั้งแต่เมื่อไหร่ไปแอบเล่นมาตั้งแต่ตอนไหนวะเนี่ย
อ่าผม ก็ เล่นไปเรื่อย
เล่นไปเรื่อยอันนี้ต้องไปฟาร์มหมูบ้านใครสวยเกิน บ้านใครครับเนี่ยโอ้โหสีชมพูกระจกทั้งบ้านเลยมั้งเนี่ย ตัดก่อนครับตรงนี้ยังไม่ได้ทำที่นอนเลยเดี๋ยวทำที่นอนไว้ก่อนตะกี้ตายไปแล้วตกเขาตายก่อนหน้านี้
ตกเขาตายด้วย
ไอตอนที่พี่บอกให้แกไปช่วยพี่ช่วยพี่หน่อยตกเขาตาย
หลัก
<laughs> กับชิบหาย
เออ ผมไปอยู่แล้วผมขึ้นไปบนเขาผมหันมาอีกทีพี่ก็อยู่ข้างล่างแล้ว
ตกเขา
ไปไป
เออสภาพ อันนี้ต้อง ใช้เป็นโอ้ย5กล่องเลยเหรอ5กล่องครับ1กล่องเป็น5กล่องโอ้ยหนึ่งกล่องฮะ2กล่อง Wooden Chest 4เดี๋ยวเราทำไอ้นี่กันทำกล่อง
กลับ พี่รู้ไหมผมกลับมาเล่นแล้วผมตายเพราะผมลืมกินอาหารบ่อยมากจริง
ไม่เป็นไรไอ้ลืมกินอาหารน่ะไม่ได้ซีเพราะว่ามันตายเกิดได้ส่วนมาก
อาหาร ว่าปัญหาคือ อาหารลดเร็วไปไหนเกมนี้ ลดเร็วเวอร์วะ
เอออันนี้ลดเร็วอยู่นะ โอเควางกล่องก่อน โอเคเอาใส่ไป โอเคเอาของใส่ไปไม่โคตรรก ตรงนี้มีไอ้นี่แล้วนี่ว่ามีแร่เหล็กแล้วเดี๋ยวทำชุดเกราะใส่กันก่อนแล้วกันนะเพราะว่าก่อนอันนี้เนี่ยตัวบางมาก เออาตุยเออาตุย เอาเรซินยัดกล่องไว้ก่อน มีใบไม้ฮะเอาใบไม้ยัดไปด้วย ทำชุดใช่ไหมทำชุด
แร่โคตร
ต้องไอ้นี่นี่ว่าต้องเข้าได้ทั่งตีใช่ไหมโอเค ทั่งตีอันนี้เป็นอาวุธนะ
เกม เกมนี้มีเพิ่มขนาดกระเป๋าไหมอยากได้ว่ะ มีอะไรก็เพิ่ม
เราสามารถสร้างเป็นไอ้นี่ได้เลยเกาะเงินดูก่อนว่ามีเงินเผาไว้แค่ไหนโอ้ร้อนร้อนร้อน
ก็เงิน
ร้อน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  กินน้ำกันครับค่อยโดดไปเอ้ยมีบ่อน้ำพุ โอ้ดาบทองแล้วพี่ยังไม่มี เฮ้ย วางอีกอันนึงได้ไหม <laughs> ทั้งตีเหล็กแกทำอะไรเนี่ย ยืนส่องอะไร ทำไมไม่เก็บของอ่ะ
ดู อืม
ทำเสื้อก่อนไหมทำเสื้อแล้วก็ใส่อะไรไม่ได้เลย
เชื่อ
อ๋อมันจะต้องคราฟไปนี่ก่อนใช่ไหมคราฟแท่นหลอมเรายังไม่ได้คราฟแท่นหลอมขอดูแท่นหลอมหน่อยครับ
อะไรเนี่ย
ใช้หิน30กับเหล็ก10ครับหิน30โอ้โคตรร้อนร้อนไปไหนวะเนี่ย กำลังจะตุยร้อนเกิน
นี่ผมวางแล้ว
หิน30กับเหล็ก10
พี่ผมวางแล้วนะฮัลโหล
ไหนอ่ะ
ผมวาง
อยู่ไหน
แป๊บนึงก่อนก่อนวางมาเมื่อกี้ก็ผิด
อ๋อ อนุญาตด้วยอนุญาตด้วยอนุญาตก่อน
ธนาคาร
โอเค ก็ จัดมาฮะ1ตัว เสื้อกับกางเกงแล้วกันนะไม่รู้ว่าใส่ยังไงเหมือนกัน โอ้แต่ว่า ไอ้นี่ทีหนึ่งก็ไอ้นี่เหมือนกันนะ สวมใส่โอ้ สวมใส่เกาะแล้ว เป็น armor
ไม่เห็นอะไรเลย
แสดงเกาะอ๋อนี่แสดงเกาะ นี่เป็นไงล่ะ เฮ้ย
มีโชว์ขั้นด้วยโอ้ขั้นแต่ขั้นขาโอเคแต่ขั้นขาก็ไม่น่า
ไม่ได้ใส่ขั้นมาไง
นี่ สีเขียว
ขาดอะไรโอ้ขาดไอ้นี่ขาดลูกแก้วขาดลูกแก้ว2อัน
ลูกเขียวสองอัน
ทำไมตัวมันหนักๆมีอะไรที่ไม่ได้เก็บมีก้อนหินเหรอ ก้อนหินกับโดเนทไปแล้วกันฮะ
เมื่อไหร่ เมื่อไหร่ เกมนี้มันจะโยนของให้กันได้
มีเทรดนะมันก็มีเทรดนะมันก็มีเทรดนะ
แต่เมื่อไหร่ มันเขียนมาตั้งแต่แรกแล้วพี่เราอยากโยนของมากแต่ เสียเวลาเทรด
เอ้า โอเคนะเดี๋ยวเราไอ้นี่กันก่อนเดี๋ยวไว้ที่นอน ฮัลโหล นี่ไงที่นอน หนึ่งอันมาเลยครับ ได้มาแล้วที่นอน ที่นอนทำไมเป็นรูปเป็น ทำไมเป็นรูปขี้เกียจกิ้งก่า
กิ้งก่าเขียวเอ้ยกิ้งก่าฟ้า
วางไว้ก่อน แอดยุทธอ่ะ เผื่อได้ใช้อ่ะ เรียบร้อย
แต่ครั้งเดียว
อย่านะอย่านะเว้ย ทำไมกระเป๋ามันหนักฮัลโหลอะไรอยู่เนี่ย
ที่พกอะไรมาเอาจริง
อันนี้เขาบอกให้ทำไอ้นี่นี่หว่าแปรรูป หนังใช่ไหมเนื้อหนังมังสาอยู่ไหนวะ อ่ะแปรรูปไป4อันนะ เรียบร้อยป่ะ quest อ่ะ quest เสร็จแล้วส่ง quest ก่อนครับ
อยากจับสัตว์มาเลี้ยงตัวใหม่ นี่
อันนี้คือยังไง armor ให้ craft เกาะหนังใช่ไหม นะครับเกาะหนังได้เกาะหนังแหละ quest เสร็จมาโอเคเสร็จแล้วเก็บรางวัลครับอ๋อนี่เป็นรางวัล ที่ได้มา เราจะทำก็ได้ไม่ทำก็ได้นะจริงๆเอาที่เปิดตรงนี้ให้แกยังวะ ยังไม่ได้เปิดโอเค
แฟชั่นใหม่เต็มเลย โอ้
เดี๋ยวเก็บของไว้ก่อนอะไรไม่รู้เต็มตัวไปหมด ไส้เดือน เอาหงอาหารเยอะแยะเต็มไปหมดเลย ดอกไม้เมล็ดพันธุ์เรามาทำอะไรก็ไม่รู้ ไปเดี๋ยว ไปฟาร์มสักหน่อยไหมไปฟาร์มมาเลเวลนะอย่าลืมมาเอาแท่งเหล็กกลับมาก่อนแล้วก็ เอาทองมาเผานะทองอยู่ไหนเอ่ย อันนี้มีแท่งเหล็กเหมือนกันนะเอาแท่งเหล็กจัดไว้อัปเกรดบ้าน เผาไปก่อนเลยครับเผาทองก่อนเลยแอดไฟ ก่อนไปตัดไม้เพิ่มเติม
ว้าวโอ้เหมือน แฟชั่น
ตัดไม้ไปก่อน
เก็บวิวเก็บวิว
กลางคืนแล้วกลางคืนแล้ว กลางคืนแล้วไปล่าออฟก่อน ตรงนี้ก็โดเนทบ้านไปแล้วกันนะ ไปดีกว่า อย่างเดียวกับมอนครับมอนเป็นโหมด ลงน้ำแป๊บนึง ฝั่งหนูน่ะมอนเลเวล
ชายหาด
45เลย ปะฟอร์ด
ฮะไปไหนพี่
ไปงัดกับมอนเลเวล45กันดีกว่า
จริงมันเนี่ยเราไปแล้วเราไปแล้ว เราไปแล้วก็จะแตกอยู่แล้ว
ไม่ใช่จะแตกไงเห็นนอน <laughs> เห็นนาเห็นนา
เฮ้ย
ฝั่งนี้มันไม่มีแร่ไงมันมีแต่อยู่ฝั่งนู้น
เลี้ยวผมนอนเพราะว่าผมใช้ธนูพี่ผมลืมไปธนูเกมนี้มันค่อนข้างจะไม่ค่อยมีประโยชน์
<laughs> ต้องรีบเลเวล30อยากได้กุญแจไงประเด็น
เวลาทำไมเกมนี้เหมือนเกมบางเกมอยากจับนกมาขี่
อยากจับนกมันต้องรอทำอาหารก่อนเฮ้ยกิ้งก่าเราไม่สู้เราไม่อยากมีปัญหา ฝั่งทะเลทรายอ่ะค่าอิมมูคุ้มมาก
ไหน ตอนนี้ยังไม่เห็นสักตัวเลย
เออแปลกไหมวันนี้อิมไม่มาอิมไปเที่ยว เย้ยเกือบตก มีทางลงไหมครับขอทางลงหน่อยฮะโอ้ย สูงขนาดนี้
ยังไม่ลงมา
แกลงไปได้ไงพี่ยังลงไปไม่ได้เลยอุ้ยโดนตี นี่
เกาะขอบมาพี่มันต้องเกาะขอบ เรื่อยๆเดี๋ยว
จะเอาใช่ไหมไอ้กิ้งก่าเรายังไม่ได้เก็บ
วางลงมา
นี่เลยเรายังไม่ได้เก็บรูปกันเลยเก็บมาเลย ไอ้นักเลง เรียบร้อยตุย
ก็ เวล20เต็มไปหมดเลยพี่ ได้ออฟสองเองได้น้อยอย่าง
อย่าง ถ้าเลเวล45มาได้ ตัวละ4เลยนะ ได้เยอะอยู่
เยี่ยว20มันได้ตัวละสอง
เลเวล45มาได้4ก่อนที่จะกลับบ้านตะกี้เราได้มาด้วยไง ไปตบมากองหนึ่ง
ที่หายไปไหนนะ
พี่ยังลงไม่ได้เลย
เอ้าเกม ใจเย็นโอ้เข้าเกมใหม่โอ้
ฟอร์ดลงไปได้ไงวะ
พี่เกาะพื้นข้างๆอ่ะพี่ความจริงมันเกาะได้ พี่เห็นเรียบๆมันเกาะได้
กำลังไต่อย่าใช่ไหม อย่าตายใช่ไหม ลงมาได้แล้ว เวลเท่าไหร่เวล20เองเหรออิม20ก็ค่าฮะ ค่าไปก่อน
ไอออฟสองเอง
โอเคนี่เป็นหมู่คณะ3ตัว โอ้จะหายไปใน3นาที ตายทีตายทีครับตายไปที โอเคตายไปตัวหนึ่ง โอ้ยอย่าวิ่งติดวิ่งติดเดี๋ยวเจ็บตัวแล้วเนี่ยทำไปเล่นไป ตุยเย่ไปครับ
เวลน้อยขนาดนั้นเลยเหรอเวล10เองใช่ โอ้พี่ตรงนี้อย่างเยอะเลย
พี่เห็นชื่อแกอยู่นะ ตายละ2ตัวมันจะหมดเวลาแล้วนี่มันใกล้เช้าแล้ว
ไม่คุ้มเลยแม่มีแต่เวล10
นู่นน่ะต้องข้ามไปฝั่งนู้นน่ะ ฝั่งทะเลทรายอ่ะ
ข้ามไปเลยทรายเลย
อืม
เฮ้ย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 เอา
เอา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 
มีเรื่องมีเรื่อง มีเรื่องอะยืนโง่ๆไม่ได้เลยมีเรื่อง
ปะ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  หรือฟาร์มอิมไปก่อนก็ได้ เพราะยังไง
ตรงนี้สวยสวย แค่ดี
ต้องแบบต้องคับลงคับเรือจากใจ จะได้ไปเกาะอื่นไม่ได้ไปเปิด อยากได้30ก่อนนะ
ผมยังจำถึงผมจะจำอย่างอื่นไม่ได้ผมจำความรู้สึกตอนเล่นครั้งแรกเลยนะผมพายเรือไปยังสุดขอบโลกแล้วผมไม่เหนื่อย
ทำไมมีแต่เลเวล
ผมบอกว่าเก
10
มนี้มีนกให้ขี่ไหมผมไม่อยากพายเรือไปไหน
มีดิ มีแต่ว่ายังจับไม่ได้
เหนื่อยเวลาขับเรือแม่ง ออโต้ก็ไม่ได้
ปาวิ่งตามกันมาข้ามฝั่งไปดีกว่า30กันดีกว่า
เก็บเวลวิธีเก็บเวลเร็วด้วย
วิธีเก็บเวลเร็วก็ฟาร์มไงน้องฟาร์มแร่ เวลเร็วสุดแล้ว
ฟาร์ม ฟาร์มแร่ทอง
ใช่
ผมเห็นอาวุธใหม่ผมโคตรชอบเลยเคียว
สวัสดีครับ
ผมอยากใช้เคียว
นู่นน่ะตรงนู้นน่ะโอ้โห ตรงนู้นน่ะใช่เลยแต่ประเด็นเลยก็คือมันไอเนี่ย <laughs> มันเป็นกล่องทองเมื่อวานนี้ก็ไปฟาร์มกล่องทองเอ้าลืมไปว่าถ้าไม่มีกุญแจเปิดกล่องทองไม่ได้มันตีทีละหนึ่งปีไหนมันจะไอ้นี่ปีไหนมันจะเสร็จ อือหือพระอาทิตย์สวย
เดี๋ยวก็เซ
อัสดงมากนี่ไงเลเวล40 50
อยู่ไหนเนี่ยหาไม่เจอแล้วพี่หายไปแล้ว
ดูชื่อวิ่งตามชื่อมาเลย
ผมอยู่กลางตัวพี่ผมอยู่กลางตัวชื่อพี่แล้วขาพี่ไป
ใช่เหรอ ไม่ใช่แกอยู่ข้างหลังพี่เหรอ
ไม่รู้มันขึ้นอยู่กลางตัวพี่แล้ว เกมบั๊กอะ
ไม่มั่นใจนะ ตัวนี้มีเสือด้วยโอ้โห แร่อยู่ไหนครับทำไมโอ้โหแกอยู่ไหน
เอาแล้วอยู่ดี
แร่แบบ แร่เกมนี้แบบหายากมาก ไม่ใช่เกมนี้เกาะนี้ มันต้องไปแบบที่ของมันอะไรเงี้ย
เป็นอีกเกมหนึ่งที่คล้ายอย่างเงี้ยแล้วก็นะ ก็จะแบบล่อแร่แบบเป็นก้อนใหญ่ๆใช่ไหม แล้วก็ขุดแล้วก็จะมีมอนแล้วก็จะมีมอนแบบล้อมอยู่ พร้อมจะกระทืบเราแย่จริง
ขุดก่อนเลยครับขุดก่อนเลยเห็นแร่ทองเกิดพอดี
นี่มัน นี่มันสื่อที่เราเคยจับนี่แหละ จำได้ว่าเร็วมาก
นี่ไงพี่เจอกันแล้วนี่ไง คือเกมนี้ต้องเลเวล40อ่ะมันถึงจะทำแบบทำนู่นทำนี่ได้เยอะอะไรเงี้ย แล้วก็มันลาดกันได้เลยนะเกมเนี้ยประเด็น
อืม
โอเคเดี๋ยว EP นี้เดี๋ยวเราดันกันไปให้เลเวล30ก่อนนะแล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันอีกทีหนึ่งตอน EP ต่อไปตอนเลเวล30แล้วนะครับ